สวัสดีผู้ศรัทธาในพลังแห่งดวงดาวทุกท่าน พบกันอีกครั้งในการอัปเดตดวงประจำวันอังคาร วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ถือเป็นวันพิเศษ ดาวอังคารส่งพลังไฟ เพิ่มความกล้า มุ่งมั่นและชัยชนะ ดาวศุกร์ช่วยเรื่องความรักและดาวพุธช่วยเรื่องการเงินและการเจรจา วันนี้เป็นวันที่โอกาสความสำเร็จและโชคลาภกำลังรอให้คุณยื่นมือเข้าไปคว้ามัน ตั้งใจฟังให้ดี เพราะข้อความจากจักรวาลอาจพลิกชีวิตคุณไปอีกทิศทางหนึ่งเลยก็ได้ คำทำนายดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ราศีเมษวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม การงาน ความอดทนทำให้เห็นผล งานที่เคยติดขัดเริ่มเดินหน้า การเงิน มีรายรับพิเศษเข้ามา แต่ยังควรระวังคนมายืมเงิน ความรัก คนโสดมีคนแอบมองจากที่ทำงาน คนมีคู่ระวังคำพูดประชด สุขภาพ นอนไม่พอปวดหลัง โชคลาภจากสิ่งที่เก็บไว้นาน สีมงคล แดง น้ำเงิน เรียกนำโชค เจ็ด แปด เก้า ควรระวัง หลีกเลี่ยงการโต้เถียงรุนแรง ราศีพฤษภ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน การงาน ผู้ใหญ่สนับสนุน เรื่องยากจะง่ายดาย การเงินได้เงินคืน หรือได้ของขวัญไม่คาดฝัน ความรัก ระวังความหึงหวงเกินเหตุ สุขภาพ ระวังภูมิแพ้และลมพิษ โชคลาภ จากเลขห้องหรือบ้าน สีมงคล เขียว เหลือง เลขนำโชค สี่ หก ราศีเมถุน วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม การงาน งานที่เกี่ยวกับออนไลน์ การติดต่อดีมาก มีลูกค้าเพิ่ม การเงิน เงินเข้าเยอะ แต่ก็ออกเยอะเช่นกัน ความรัก คนโสดมีโอกาสเริ่มความสัมพันธ์จากโลกออนไลน์ สุขภาพ ระวังออฟฟิศซินโดรม โชคลาภมาจากตัวเลขซ้ำๆ สีมงคล ฟ้า เลขนำโชค หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ราศีกรกฎ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม การงาน มีไอเดียใหม่ๆ ผู้ใหญ่สนใจ การเงินเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น รายได้เข้าตามหวัง ความรัก คนโสดเจอคนถูกใจแบบค่อยเป็นค่อยไป สุขภาพ ลำไส้ ระบบย่อยอาหาร โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สีมงคล ขาว ม่วง เลขนำโชค หก แปด ราศีสิงห์วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน การงานมีข่าวดีเรื่องงานหรือโปรเจกต์ใหม่มาให้เริ่มต้น การเงินได้โบนัสหรือเงินพิเศษ ความรัก คนมีคู่รักกันดี คนโสดเนื้อหอม สุขภาพระวังความดัน โชคลาภจากการเดินทาง สีมงคล ทอง ส้ม เลขนำโชค สาม เก้า ราศีกัน วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม การงาน งานหนักแต่นำไปสู่โอกาสใหญ่ การเงินมีเกณฑ์ได้โชคแบบไม่ตั้งใจ ความรัก ฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น สุขภาพระวังปวดกล้ามเนื้อ โชคลาภจากคนผิวสองสี สีมงคล น้ำเงิน ม่วง เลขนำโชค ห้า แปด ราศีตุล วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน การงาน เจรจาสำเร็จ ได้ใจทีมงาน การเงิน หมุนดีมั่นคงขึ้น ความรัก มีข่าวดีเรื่องความสัมพันธ์ สุขภาพ แข็งแรงดี โชคลาภมาจากหมายเลขรถ สีมงคล ฟ้า ชมพู เลขนำโชค สอง สี่ ราศีพิจิก วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม การงาน การเริ่มใหม่ดีมาก ใครที่หางานจะได้ข่าวดี การเงิน ได้โชคก้อนเล็กๆ ความรัก คนโสดกำลังมีเสน่ห์มาก สุขภาพ ระวังความเครียด โชคลาภ จากชุดที่ใส่วันนี้ สีมงคล ดำ เทา เลขนำโชค เก้า ศูนย์ ราศีธนู วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม การงาน ได้รับคำชื่นชม งานสร้างสรรค์โดดเด่น การเงินเหมาะกับการเสี่ยงโชค ความรัก หวานชื่น คนโสดได้พบคนถูกใจ สุขภาพแข็งแรงดี โชคลาภจากคนเกิดวันจันทร์ สีมงคล ม่วง เลขนำโชค เจ็ด แปด ราศีมังกร วันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การงาน งานคืบหน้าผู้ใหญ่เมตตา การเงินมีรายได้ก้อนใหญ่ มีข่าวดีเรื่องทรัพย์สิน ความรักเข้าใจกันดีขึ้น สุขภาพระวังอุบัติเหตุเล็กน้อย โชคลาภจากคนใกล้ตัว สีมงคล ดำ น้ำเงินเข้ม เลขนำโชค ห้า หก ราศีกุม วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม การงาน โปรเจกต์ใหม่กำลังจะมาเร็วๆนี้ การเงิน ได้เงินเข้ากระเป๋าหลายทาง ความรัก มีโอกาสพบรักผ่านงานที่ทำอยู่ สุขภาพ อ่อนเพลียเพราะพักผ่อนน้อย โชคลาภจากตัวเลขเกี่ยวกับอายุ สีมงคล ฟ้า เทา เลขนำโชค หนึ่ง เจ็ด ราศีมีน วันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน การงาน งานศิลป์สร้างชื่อ ผลงานโดดเด่น การเงินได้โชคจากเพื่อนหรือคนสนิท ความรัก คนโสดมีคนอยากเข้ามาดูแลหัวใจ สุขภาพ ระวังข้อเท้าและหลัง โชคลาภจากความฝันคืนนี้ สีมงคล เขียว เลขนำโชค สอง เก้า บทส่งท้าย วันนี้ดวงดาวได้จัดวางพลัง เพื่อให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และคว้าโอกาสให้เต็มมือ หากคำทำนายเป็นประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และแม่นยำแบบนี้ทุกวัน แล้วพบกันพรุ่งนี้พร้อมพลังใหม่ และคำทำนายสุดปังจากจักรวาล ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงตลอดทั้งวันนะครับ